เออมีอะไรตายแล้วตายแล้วไอ้หมีบ้าอย่าตามมาอย่าตามมาอ้ายตายแล้วเลยงานนี้ทำไงดี อย่า ฆ่าฉันทำไมฉันไม่ทำอะไรให้แกเนี่ย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ midorikawa caster นะคะ และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox วันนี้นะคะซีก็จะพาเพื่อนๆไปเล่นในด่าน Mermaid นั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าซีจะอยู่ในถ้ำนะ ถ้ำแห่งนี้นะคะ ก็แลดูไม่มีทางออกเลย แล้วจะออกยังไงเนี่ย ไงได้ยินเสียงอะไรไหมเสียงอะไรก็ไม่รู้นะ ว้าวถึงแล้วนะคะ และนี่ก็คือด่าน Mermaid นั่นเอง ตอนนี้นะคะสำหรับด่านนี้เนี่ย เราสามารถที่จะเลือก prop เลือกชุดเลือกอะไรก็ได้นะคะ ตามใจชอบเราเลย แล้วเราก็อยู่กับยูนิคอร์นไอ้อย่ามายุ่ง
นี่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 มาทำอะไรเหรอ
โอเคนะคะ เรายิงเขา <laughs> ไม่แน่ใจทำไมถึงมีปืนกับมีดาบให้นะคะ เราก็สามารถยิงได้ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนร่างได้ด้วย แวบเปลี่ยนเป็น mermaid แล้ว โอ้โห
พี่สาวสวยจังเลย
โอ้โห พี่สาวสวยจังเลย ถือเทียนด้วย ถือเทียนมาทำไม พี่จะเอามาสาดน้องไง พี่สาดหนูไม่ได้นะ ไฟมันอันตรายเขาห้ามเล่น ดึบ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  พี่จะทำอะไรอ่ะ อ๋อ พี่กำลังเลือกวิกค่ะ วิกนั้นก็สวยนะ เหมาะกับพี่ดี อุ้ยนั่นไงมีคนกระดึบเหมือนเราด้วยนะคะ อ้าวน้องคนนั้นไปไหนละ โอเค ตอนนี้ซีก็ขอเลือกทรงผมเลือกชุด เอ้า ใครฆ่า ตายได้ไงอะ อะไรเนี่ย cut 2 take 2สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ด่าน Mermaid กับการตายไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ อุ้ยยูนิคอร์นยูนิคอร์น อยากขี่ยูนิคอร์นจังเลยนะคะ เดี๋ยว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 ยังงงไม่หาย อุ้ยทำไมตัวหาย <laughs> ตัวหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ แหลก โอ๊ยเออตายตายตายอุ้ยขี่ยูนิคอร์นนะคะ ขอขี่ยูนิคอร์นก่อน ขอให้ขี่หน่อย อย่ามาขี่ อย่ามาแหย่มกับฉัน เห็นไหม เห็นศพนั้นไหม ฉันไม่กลัวเธอหรอก และแล้วนะคะ ตอนนี้ซิก็อยู่กับยูนิคอร์น ฉันเตือนเธอด้วยความหวังดีนะว่าเธออย่ามาขี่ฉัน ดึบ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 ฉันจะขี่เธอ อย่ามาขี่ฉัน ตายซะเถอะ เออ ไม่ตาย เออตายซะ เออ เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่าเธออย่ามาขี่ฉัน สมน้ำหน้า และแล้วสิก็ตายไปหนึ่งรอบ cut take 3ค่ะ take 3มาเป็นเงือกน้อยเหมือนเดิมนะ อึบดึบดึบดึบไปเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้เงือกสาวที่น่ารักก็นั่งอยู่ริมโขดดาว เอ้ย โขดหิน และแล้วเขาก็มีนางฟ้าผู้ใจดี ทิงเกอร์เบล ทิงเกอร์เบล jingle all the way เฮ้ยนั่นมันทิงเกอร์เบล ฉันจะให้พรเธอนะให้เธอสวยที่สุดใน3โลกเธอสามารถเหาะเหินเดินอากาศเดินน้ำได้ เดินน้ำคืออะไร เดินน้ำก็คือว่ายน้ำนั่นแหละไปก่อนนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ อึ๊บ เขาให้พรเรามานะเดินในน้ำได้ และแล้วพรนั้นก็สำฤทธิ์ผลทำให้ฉันได้เดินในน้ำได้ตอนนี้ฉันก็นั่งอยู่บนสาหร่ายอยู่บนปลาดาวและเปลือกหอย ฉันเดินในน้ำได้เธอเห็นไหมล่ะดึบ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 โผล่มาแล้วโผล่มาแล้วเหนือน้ำกระดึบบนเดินบนน้ำได้ และตอนนี้ฉันก็ขอนั่งพักผ่อนอยู่บนโขดหิน ทำไมแกไร้สาระอย่างนี้เนี่ย แกดูคลิปนี้นะคะไม่มีสาระใดๆทั้งสิ้นเลย <laughs> ดูเอาความบันเทิงเท่านั้นนะคะตอนนี้เงือกสาวของเราก็ได้กระดึบไปแล้วนะคะ เสด็จพ่อเสด็จแม่ ลูกคิดถึงเสด็จพ่อกับเสด็จแม่จังเลยฉันไม่ใช่พ่อแม่แกแล้วคุณเป็นใครฉันคือรูปปั้นที่ประทับอยู่ตรงนี้นานแล้ว ขอเล่นสไลเดอร์โอ้ จ๋อมอ้าวกลายเป็นหุ่นยนต์แข็ง นี่มันปลาปิ้งป่ะเนี่ย จากที่ฉันได้เล่นสไลเดอร์ทำให้หางของฉันหายไป จริงเปล่าฉันไม่เครียดหรอกนะเพราะว่าฉันกำลังบ่มทรายหางฉันก็งอกเห็นไหมล่ะงอกแล้ว โอเคค่ะตอนนี้ซีจะปีนขึ้นมาข้างบนและเจอกับเพื่อนเธอมาทำอะไรที่นี่นี่แฟนฉันนะ ฉันไม่ได้มาแย่งแฟนเธอหรอกอย่านะอย่าให้รู้อย่าให้รู้ สวัสดีครับ เงือกน้อยมานอนกับผมไหมครับ ไม่เธอมีแฟนแล้วอย่าเจ้าชู้อย่าเจ้าชู้ตอนนี้นะคะซีก็จะกระดึบเงือกน้อยของเราไปที่กระโจม เฮ้ยอยากขึ้นไปบนเรือนั้นจังเลยเรือนั้นมีอะไรเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูตรงเรือตรงนั้นแล้วกันนะคะ โอเคค่ะและตอนนี้ฉันนางเงือกสาวก็อยู่ที่สระน้ำมรกต ที่นี่มีเรือไททานิกฉันจะพาเพื่อนๆไปดูเรือไททานิกนะคะพร้อมแล้วก็ไปกันเลยจ๋อมดึบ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 ตอนนี้ใต้น้ำแห่งนี้มีบันไดและฉันก็ปีนบันไดขึ้นไปค่ะ และแล้วฉันปีนเสร็จแล้วนะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเงือกอย่างฉันจะสามารถเดินได้นั่นน่ะสิคะ เงือกทำไมเดินได้เนี่ย ฉันไม่ได้เดินนะคะสิ่งที่ฉันทำคือการกระดึบ <laughs> ดึบไปดึบไปอึบอึบอึบอ่ะทีนี้นะคะข้างล่างแหละดูไม่มีผู้คนเลย รู้ไหมฉันจะทำอะไรฉันจะไปยืนบนยอดเรือยืนทำไมล่ะเพราะฉันคือโรสแห่งไททานิก แจ็คกับโรสเหรอ มันใช่หรือเปล่าไม่ใช่ ยืนทำอะไรเนี่ย นั่นน่ะสิไปดีฝ่าไปนะคะได้เวลาไปแล้วเดี๋ยวพาไปสำรวจเดี๋ยวจะไต่น้ำตกขึ้นไปค่ะดึบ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  มันเป็นเงือกที่เก่งมากเลยเฮ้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 ยอะไรอ่ะ ฉันคือหมี คุ้มครองป่าใหญ่แห่งนี้ เธอเป็นปลานี่หว่ายิงหมี <laughs> ยิงหมี หมีเหรอ เป็นหมีเหรอ หมีกินปลาหรือเปล่า กินเลยมาแย้มหมีไล่หมีไล่ตายแล้วหมีไล่หมีหมีหมีชั่วหมี <laughs> หนีแล้วหนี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  หมี ตายแน่เลยตายแน่ตายแน่ตายติดต้นไม้ และแล้วเงือกสาวผู้โชคร้าย ก็เจอพญาหมีฆ่าไงล่ะ <laughs>
โชคดีนะที่เธอมีเพื่อนเป็นทิงเกอร์เบลอย่างฉัน ฉันจะชุบชีวิตให้เธอสักกี่รอบก็ได้ แต่เธอจะตายเพราะหมีทุกครั้งไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเธอจะต้องไปฆ่าหมีตัวนั้นซะ ระวังตัวด้วย
<laughs> ขอบคุณนะคะคุณทิงเกอร์เบล เมื่อกี้จากที่เราโดนหมีฆ่านะคะซีก็เกิดความแค้นในใจเป็นอย่างมากเลยนะซีก็ไปตามฆ่าหมีตัวนั้น แกต้องตายแน่นอน และช่วงนี้นะก็ได้เวลาชำระแค้นกับหมี
จากที่ฉันเป็นนางเงือก ฉันก็กลับมามีขาอีกครั้ง เพราะฉันได้รับพรจากจิงเกอร์เบล ตอนนี้ฉันจะมาเล่นชิงช้าโชว์ค่ะ และนี่คือชิงช้าสวรรค์ แกว่งได้เลยนะคะ โอละเนาะ ดวงเดือน เอ้ย มันไม่ใช่ละ โอ้ยเร็วๆๆๆๆคุณ ตายแล้วนะ ได้ยินเสียงหมีแล้วค่ะ ตอนนี้หมีมันจะมาฆ่าซีอีกแน่ๆเลย แต่ตอนนี้ขอเล่นชิงช้าก่อนเยอะฮู้ กลับด้านเป็นไง เจ๋งไหมอึ๊บ เอาล่ะ มีเทียนหนึ่งเล่มไหน วาร์ปก่อนบุ๊บ มาถึงแล้วค่ะ จากที่ใช้ แมงกระพรุนล่องหนเมื่อกี้นะคะ กระโดดดึบมาได้ตรงนี้เลย มืดไหมมองเห็นหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวจะปรับแสงมันสว่างนิดนึงนะคะ คลิปนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะคะ เจอมังกร เดี๋ยวคุยกับมังกรก่อน หวัดดีสาวน้อย เธอกำลังทำอะไรเหรอ ฉันตามหาหมี เธอเห็นหมีไหม หมีอะไม่เห็น เห็นแต่ ช่างมันเถอะ <laughs> โอ้มังกร มังกร ขี่มังกรนะเตอเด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 อ เดอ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 เปลี่ยนแสง เปลี่ยนแสงเตอเดอเดอเตอเดอเดอเตอเตอเดอเตอเตอไรสาระวะ อ่ะ เข้าไปดูในบ้านหน่อยไหมอ่ะ เข้าไปดูในบ้านหน่อยนะคะ เผื่อจะเจอหมี ไอ้เมอยู่ไหน ออกมาเดี๋ยวนี้ ตามล่าหาหมีแล้วตอนนี้ไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น บังอาจมากมาฆ่าปลา ไม่ใช่ปลาสิ เห็นหมีไหมมังกร ไม่เห็นหรอก ลองเข้าไปดูในประตูเขียวสิ
โอเคนะ หมีมักจะอยู่ในถ้ำนะ แต่เดี๋ยวต้องหาถ้ำก่อน เฮ้ย แต่หมีเมื่อกี้ที่เราเจอมันไม่ได้อยู่ในถ้ำเว้ย มันอยู่ในแถวแถวริมน้ำนะคะ หรือมันอาจจะมีหมีหลายตัว ไอ้ปืนพวกเนี้ย มีดน่ะ มันอาจจะเอามาไว้สำหรับฆ่าหมีนะคะ เพราะว่าเราฆ่าคน ซีลองฆ่าแล้วซีฆ่าคนไม่ได้นะ คนที่มันอยู่ในเกมด้วยกันอะแต่ทำไมซีโดนฆ่าได้ ซีก็แปลกใจ เหมือนกัน ใครรู้คำตอบพิมพ์บอกให้ทีนะคะ เป็นการงงมากเลยตอนนี้ เราตกใจนึกว่าหมีมันต้นหญ้า เอาไปตามล่าหาหมีนั่นไง นั่นไงถ้ำนะคะ แค่นี้ต้องชำระ จะฆ่าหมี อยู่ไหนล่ะ หมีออกมาเดี๋ยวนี้ ไอ้หมี
จริงๆหมีมันน่ารักป่ะวะแต่ทำไมหมีในนี้มันโหดจัง โอ้โหดูนะคิดหนีหนีหนี มันหนีกันแล้วหมี โหแม่งหน้าโคตรโหดเลยเมื่อกี้เห็นว่ามันเตรียมแบบเตรียมตะปบเลยอะแบบ และแล้วฉันก็รอดจากหมีมาได้ <laughs> ด้วยฝีเท้าโอ้ยเสียง อุ้ยนี่ไงหมีหมีหมีไอหมีชั่วแกตายแน่เววิ่งไม่ทันแล้วเว้ย <laughs> สู้ไม่ได้ วิ่งหนีกันมันเลยเมตร <laughs> จะหนีทำไมเนี่ยไปฆ่ามันไม่ใช่เหรอ จะไปฆ่ามันแต่หนีทำไมเนี่ย โอ้ตายชีวิต โอ้ยเหนื่อย <laughs> เอาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาที่บ้าน <laughs> บ้านใครไม่รู้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านพัก และตอนนี้ฉันต้องการจะให้ของขวัญคุณ เอาไหมคะ เอาสิคะ ของขวัญอะไร นี่คือตัวตลกแห่งโชคชะตา ถ้าคุณได้รับแล้วคุณจะโชคดีนะคะ โอ้โห แลดูไร้สาระอีกแล้ว กินได้หรือเปล่า หิวจังเลย อะ กินขนมสิ กินไม่ได้นะคะ แล้วตัวตลกเอามาทำไมเนี่ย ไหนลองเปลี่ยนสิ เมื่อกี้เป็นเทียนอะดับเทียน แล้วเป็นดาบล่ะ มันจะผุดขึ้นมาไหม <laughs> ไม่แน่ใจ เอาใหม่ เอาใหม่ สวัสดีค่ะ รับของขวัญอีกชิ้นเหรอคะ ใช่แล้ว ฉันจะให้ปลาหมึกคุณ <laughs> ปลาหมึกอันนี้สามารถยุบยับบนมือคุณได้นะคะ ขอให้คุณโชคดี และทิ้งของเล่นอันเก่าไว้ตรงนี้ ฉันจะทำการเก็บเองค่ะ ไอ้ล่ะคะ ฉันไม่มีแล้วนะคะ ฉันมีแต่ปลาหมึก แต่ปลาหมึกนี้เป็นปลาหมึกที่พิเศษกว่า เปลี่ยนเป็นกล่องค่ะ เวฟ เอาใหม่ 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 สนุก สนุก อยากรู้นะคะว่าของขวัญมีอะไร แล้วก็ได้มาเป็นกล่องเหมือนเดิม แสดงว่ามีแค่2ชิ้นหรือเปล่า มันคือกล่องมหัศจรรย์ และแล้วของขวัญที่ซีได้มาก็เปลี่ยนเป็นอันนี้ <laughs> โอเคค่ะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย